ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพอกันเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันแบบใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะ เอาไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้ เจข้ามกะอยู่นี่ละค่ะอยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นนี่ละค่ะแล้วเพิ่นก็นั่งอยู่น้ำกันนี่ละค่ะเพิ่นนั่งอยู่น้ำกันนี่ละ เฮากะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากะไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ลุงตาบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
มื้อนี้ก็ได้ยินว่าลุงตาบ ฝันเนาะค่ะ
แม่น
ความฝันของลุงตาบนี่สิเป็นจังไดค่ะ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมแนวใดค่ะ ก็ให้ลุงนี่
เออ
เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
แม่น เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง
ค่ะ
ก็ คืนเมื่อคืนนี่ละ ต่อจากงวดนี่ละต่อจากเลขออกนี่ละ
ค่ะ
ก็ไปใส่เบ็ดคือเก่าอดีตเก่านะอาชีพเก่านี่ละ
ค่ะ
ก็หาอย่างหากินกลางคืนก็
ค่ะ
ใส่หน้าพญายท่ายกยังนี่หน้าพญายอบตวางยังนี่ละบ้านเฮานี่ละ
ค่ะ ไปใส่เบ็ดปลาบ่ค่ะ
ใส่เบ็ดปลานี่แหละพอก็ไปใส่เบ็ดนี่ล่ะก็มาเด็กแน่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มาเด็กแน่กับฟ้าฝนก็ตกอากาศก็ดีอยู่ดอก มานอนบัดนี้มานอนประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
มานอนประมาณเที่ยงคืนก็แต่ว่า ตอนไปน่ะก็เสียใจอยู่ดอกเพราะว่ามันก็น้อยใจอยู่เพราะว่าเนื่องจากโชคลาภก็ซื้อไปแล้วมันก็บ่ถูก
ค่ะ
ซุยหน้าซุยหลัง
ค่ะ
บ่ถือว่านมันก็บ่ถือบ่หยังก็บ่โชคบ่มานดอกแต่ว่าก็พยายามต่อสู้ไปเรื่อยๆมันซุยหน้าซุยหลัง
สุยเนาะค่ะเนาะ สุย แต้มเดียวเนาะค่ะเนาะ
ซื้อ 5665 มันก็ซุยๆใสๆอยู่ก็เลยไปหาหน้าพญาท่าอยู่
ค่ะ
ก็เลยไปขอนำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้มันโสมันปลาเด้อว่าหาปลาแขนมัน
ค่ะ ค่ะ
หาเงินหาทองให้มันได้ว่า
ค่ะ
ก็เลยไปขอนำเพิ่นก็มาดึกๆมานอนแล้วประมาณหลังๆเที่ยงคืนหรือ6 ทุ่มคือหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
มานอน นอนก็ฝันบัดฝันแปลกๆฝันว่า คือจังสิมีคนก็มาอยู่นำเขาว่าให้ไปแต่งสินะว่ากูสิได้เมียใหม่อีกบ่ยังสิเป็นสิเอาเงินไสแต่งวะ
ค่ะ
คือจังเล่าว่าเขาถามแซ่ๆว่าทางด้านหลังพ่อใหญ่เจ้าไปใส่เบ็ดนั่นแต่บ่มีเมียบ่เล่าว่าห่วยบ่มีแล้วหากินแล้วลูกเลี้ยงหลานว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อยู่คนเดียวสิเมียมาไสเมียก็หนีจาก20 ปีตัวว่า
ค่ะ
ข้อยก็อยู่คนเดียวข้อยหากินหาอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าทุกอย่างก็บ่มีเงินแต่งเขาดอกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เล่าก็นั่งสีมันทางหลังพุ่นได
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็สิแงกไปก็แงกบ่ได้ดอกมันหักจะฆ่าหยังดอกมันแงกบ่ได้ได้ยินกับหู
เป็นผู้สาวบ่ค่ะ
มันจะเป็นผู้สาวแต่หักเสียงคนบ่แก่ดอกเสียงนี่เสียงคนรุ่นประมาณ แม่นก็แม่นอันนี้ก็ประมาณแม่นห่างลูกหนึ่งลูกสองบ่แม่นรุ่นหมู่เฮาเจ้าข่อยดอกเสียงคนหนุ่มๆแหมเสียง
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่มันว่า หาใส่เบ็ดน่ะบ่เจ้ามีลูกมีเมียบ่สิมีมาไสวะ คันบ่มีเจ้าก็หาเอาเด้อพ่อใหญ่หาเงินไปแต่งเอาสิเอาเงินไปแต่งเฮาก็บ่มีพ่อบาทพ่อสลึงหาปูหาปลากินว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีก็สิมันก็พอได้อยู่ดอกเงินนั่นอันมันว่าช่วงเขาหน้าปลาแล้วน่ะมันก็สิมีอยู่มันก็สิมีคนหามาให้อยู่เงินมันว่า
ค่ะ
อันประมาณ 4,000 มันว่า
อ๋อ
เขาจะมาให้เจ้าอยู่ 4,000 เงินมันว่าสี่หาเงินมาอะไรมา
เพิ่นว่า 4,000
4,000 ไปแต่งเอาโลดมันว่าจังซี่
ค่ะ
เอ๊ะมันเสียงนี่ก็เสียงบ่ตั้งแก่หน้าคนเนี่ย มันอยู่ทางหลังเสียงผู้หญิงล่ะ
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เสียงผู้หญิง
มาใส่เบ็ดพอมาใส่เบ็ดว่าพอผมบ่ลูกมีเมียแล้วหากินหาอยากพอเลี้ยงหลานว่า
ประมาณ30บ่
คนในลาวนี่ล่ะบ่ ประมาณรุ่นอีหนูหรือไอ้รุ่นอีหนูรถหรือรุ่นอีนางหยังสิล่ะ
30 กว่าๆเนาะ
ค่ะ
มันกันรุ่นมามันก็เสียงอีกแบบนึง บัดนี้มันรุ่น30ก็เสียงอีกแบบนึง
อ๋
ค่ะ
เจ้าของก็สิแง่ไปเบิ่งก็อย่ามันเขินเพราะเขามันคนหนุ่มนะ
อ
ค่ะ
แนวหากินหาอยากใส่หมองอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่ามันก็บ่มีเมียเจ้าก็หาเงินไปแต่งเอาเขาจะมาให้อยู่อัน 4,000 แล้วว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
4,000 บัดนี้พอ หาเงินได้ 4,000 ก็ไปแต่งเอาแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ห่วยว่า
บัดนี้แต่เพิ่นว่าให้ไปแต่งนี่ เห็นหน้าเพิ่นบ่คะ
มันก็บ่เห็นจักเทื่อแล้ว
บ่กล้าแนมแม่นบ่
เห็นแต่เสียงบ่ค่ะ
ทีแน่ นั่นอยู่ตั้งหลังเสียงผู้หญิงเสียงมันโสกันไหนประมาณ3คน
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นได้บอกอยู่บ่คะว่าไปแต่งผู้ใด
ก็บ่บอกแล้วเพียงแต่ว่ากันพอบ่มีลูกมีเมียก็ บ่ยากดอกก็หน้าป้าแล้วไปแต่งเอาเราอ่ะ
ค่ะ
เขาจะเอากันใหม่ก็อยู่ 4,000 เราอ่ะ
ค่ะ
ห่วย 4,000 ยังคือสิแต่งได้คือในใจดอกเฮาบ่ปาก
ค่ะ
มันสิแง่เบิ่งก็บ่กล้าแง่เบิ่งเขา มันบ่แม่นวัยแก่วัยรุ่นเจ้าของมันจังเป็นวัยสาวๆหนุ่มๆหยังสักอย่างหนึ่ง
อื
ก็เลยบ่ได้แง่ใกล้ๆแล้วทางหลังเนี่ยเขาซีมกันน่ะ3คนได้ซีมกันน่ะ
ม อืม
มึงเว้าขึ้นกูเว้าลง
มีหญิงบ่มัน
นี่มาตั้ง3
ค่ะค่ะ
มันว่าเงิน 4,000 มันว่าไปแต่งเอาโดดพรว่า ใครคนเจ้าสิมาหากินหาอยากผู้เดียวเอาลูกเมียนำมันจังเรื่องสูงจังหมันเราจำได้บ่ได้คำบอกของมันน่ะ เขาเพียงแต่ว่าหันหน้าไปเบิ่งเขา
ค่ะ
แต่ว่าฝันนี่ตอนผู้หญิงมานี่อยู่ทงหน้าหรืออยู่
อยู่เฮือนกลับมาแล้ว
บ้าน โอ้กลับมาแล้ว
พยายามเบ็ดนี่มันจะล้างเที่ยงคืนแล้วมันรอบดึกแล้ว
อ๋อ
มานอนกับใจบ่ค่อยดีดอกเพราะว่ามันก็เนื่องจากมื้อวานมันบ่ค่อยถือเด้งถือว่าก็เสียเงินไป 300-400 หรือจังนี่ล่ะดันมามันก็ซุยหน้าซุยหลังอยู่ก็เลยตัดสินใจไปว่าสู้ๆจังซี่นะ
อืม ค่ะ
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความ
บัด
พยายามอยู่ที่นั่นคือเขาว่านะ
บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นคือเจ้าของอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาใส่หมองอยู่แม่นบ่คะ
บ่แล้วมากคักยังจำได้อยู่
มาเฮือนแล้ว
มันครึ่งหลับครึ่งตื่นนะมันมาแล้ว
แต่ว่า แต่ว่ามาแล้วก็เลยนอน
บ่ได้ในจุดนั้นเพราะบ่ได้อยู่จุดนั้นเลยล่ะ
ค่ะ ใน
ค่ะค่ะ
อยู่ในเฮือนคักๆเลยล่ะ
ความฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นมันก็บ่มารับแถปานใดดอกแต่หัก
เหมือนเพิ่นมานั่งอยู่ทางหลัง
ทั้งหลัง
ในอยู่เรือนนี่
อยู่ในเฮือนนี่แหล้ว
อ๋อ
บาดนี้ทั้งพรก็เลยสิแงไปเบิ่งเขาเขาเลยบ่ขยันมันเขินนะเพราะเขาก็สามคนเขาโซกันอยู่นี่
ค่ะ
ก็อยากเบิ่งอยู่ดอกว่ามันคนหนุ่มหรือคนแก่ฟังเสียงมัน
อยู่จักคนเกาะคะคุณพ่อ
3คนว่ะแต่ว่าเสียงนี่มีแต่เสียงนี่ค่อนข้างว่าออกสาวๆหน่อยเพราะท่านแก่
ค่ะ
มีแต่เสียงผู้หญิงในเรือนเลย
เสียงผู้หญิงทั้งนั้นเลย มันโซเหลกันมาโซเหลเนี่ยคือจังเขาสิเอาของมาให้พอคือจังเขาสิหาคนมาให้อยู่ตามเรื่องยังนี่แหละครับ
ค่ะ
จำบ่ได้ในปานใดคือจังว่า เอาให้เราแน่ถามแม่เราแน่ถามเราแน่หรือจังไดนี่ล่ะ
เหย้ากันเว้า
อืม
ว่าได้ยินในหูอยู่หักได้ยินกับพ่อกับไข่กับข้ามันครึ่งหลับครึ่งตื่น บาดเตียได้ยินแถมันถามชัดๆมันบอกว่าเจ้าบ่มีเมียบ่ไปไงไปใส่เบ็ดมันว่า
ค่ะ
บ่เด้เฮามันจะมีว่าเมียเฮานี่จาก20ปีตัวว่า
ก็แสดง
ค่ะ
บัดนี้ก็คัน
ว่าเพิ่นนำมาแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
สงสัยเพิ่นอาจสินำตามมา พอไปใส่เบ็ดนี่พ่อก็ต้องกราบไหว้ทุกสถานที่นะ
ค่ะ
ไปแถวหน้าท่ายกท่ายิกนี่นะท่ายกพะเนี่ยท่ายกแน่ครับอบต.วางแน่
อืม
ก็
ขออยากขอกินแม่นบ่
ขออยากขอกินไปต้นไหนต้นแรกก็ต้องยกมือไหว้ครูทุกสถานที่ทุกมุมทุกภาคนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ไปลบหลู่กล่าวไกลเพิ่นขอกินขออยากคือเพิ่นนำมาบอก สู่บอกลาภหรือบ่ คือเพราะว่า มันเสียวมานี่มัน สุยมานี่ก็3ปี4ปีก็3เดือน4เดือนมีแต่มันสุย
มันสุยเนาะ
ค่ะ
โอ้ถึงตอนนั้นก็
แต้มหนึ่งแม่นบ่ลุง
110มันก็ออก11 41มันก็ออก 12บัดมาซื้อว่างั้นก็6556มันก็ได้ไป6
ค่ะ ค่ะสุย
6แล้วก็6เพราะว่าอ้าวจิ๊บหายมันเบิด400ได้เมื่อวานก็ดี
แต้มเดียวเนาะค่ะ
เลขของคุณเลาะ
แต้มเดียวโอ
เลขของคุณลุงนี่สุยเนาะ
้ยว่าก็เลยก็บ่สำบายใจดอกแต่หากเบิดสู่ไปเรื่อยๆไปหาอยากหากินก็น่าขอเพิ่นนี่ก็น่าซั่นดอก
ค่ะ
แล้วบ่นอนมาฝันบัด
ค่ะบัดนี้ค่ะคุณพ่อเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะถ้าให้คุณพ่อแปลหรือคุณพ่อมักนี่คุณพ่อสิเอาตัวใดคะ
แม่น ว่ากันให้พ่อแปลเนี่ยพ่อก็เอาตัวเพิ่นว่านั่นแหล้ว
ตัวใด
มันมา3คนนี่ก็มันมา3คนก็เน้นๆไว้อยู่ก็น่าสิเน้นๆเป็นหลัก3อยู่
ค่ะ
ค่ะ
บัดมันว่าเงินนั่นเอาไปแต่งเมียมันบ่หลายดอกเพิ่นสิหามาให้จำได้อยู่ความบอกว่านั่น
ค่ะ
ให้พ่อสบายใจไว้โลดเขาหน้าป้าแดวเพิ่นสิหามาให้อยู่เงิน4,000ก็พอแล้วพอแล้วแต่งเมียนั่น
ค่ะ
แต่หากพ่อก็บ่ได้ดอดได้ดอกคือนึกในใจ4,000มันสิแต่งได้ที่ไหนวะสมัยสมุนคันบ่แม่น3-4หมื่นคิดนะ
ค่ะ
หรือว่าคันเขามักเฮาเขาก็สิเอาอยู่แล้วคิดว่าในใจบ่ปากดอก
ค่ะ
ค่ะบัดนี้
ค่ะ 4,000นี่คุณพ่อสิแปลเป็นตัวไหนคะ
แล้วก็บ่ ได้ยิน 40แล้ว 4,000
40 เนาะค่ะ
บัดนี้สามน่ะ
40 บัดมันมากัน3คน
สาม
ค่ะ
3 คนมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
คนสิ ค่ะ
ค่ะ
3คนนี่มันก็จะเป็น304หรือเปล่าถ้าเป็นเลข 3
ค่ะ
ค่ะ
ตัว
304
หรือว่าถ้าเป็นเลข2ตัวนี่ก็จะเป็น
304 ค่ะ
ค่ะ
0440มันก็สิเป็นมาน้ำศูนย์ไกลๆก็ของเก่าจะออกมาเมื่อวานที่ผ่านมานะเลขมันบ่สูงนะคาดว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตามๆใกล้ๆกันนั่นละ
ค่ะ
คิดว่า เพราะว่าไอ้ตัวมันออกเมื่อวานนี่ก็อัน2020นี่ก็งวดที่เราไปซื้ออยู่ข้างนำบ่ได้นำ
ค่ะ
ค่ะ
พออีแดนบอกดันมันก็พูดมาเผลอมาบีกเดียวมันลอยอ่อนกด
คุณพ่อนี่ก็ ค่ะคุณพ่อก็ฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะ
จะมาฝันต่องวดอีกเพิ่นก็บอกว่า4,000
ค่ะ
4,000 4,000นี่คุณพ่อกันนาสิว่า4,000มันก็40นี่หว่า มันก็หลัก4 อี
ความจริงนั่น
บาดนี้มันมากระซิบหูกันตั้งด้านหลังหาบ่ได้เบิ่งหันหน้าเบิ่งเขาดอก มักมา3คน3คนนั่งเบิ่งก็ครับมวนนั่งหันหลังใส่สิหันแง่ไปบ่ได้ มันบอกขึ้นมันก็บอกลงอีนึงบอกขึ้นก็อีนึงสอดอีนึงอีบอกขึ้นก็อีนึงก็สอดสินะมัน
เป็นสามเสียงเนาะค่ะคุณพ่อ
สามเสียงมันสามคนแน่มันมาเนี่ยว่าสิซองบางหน้าก็บ่กล้าซองแต่ว่าจำได้สามเสียงอะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อก็เลยเอาว่า 304เนาะค่ะ
เอ อ 304ถ้าเป็นเลขสามตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นสองตัวก็4004ขนาดที่มีศูนย์คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
รบกวนถามหน่อยเด้อคุณลุงนี่บ่มีเมียแม่นบ่ค่ะ
บ่มีแล้วครับ
ค่ะความจริงลุงก็บ่มีเมียเนาะค่ะ
ก็ลูกเมียก็ เพิ่นก็ ไปตามทางของเพิ่นก็10ปี20ปีแล้วก็นานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ลุงก็อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำมาหากินรับจ้างระบายหาปูหาปลากินตามงอมๆแง้ม
ค่ะ
ว่านซาไปวัดไปว่า
ค่ะ
เป็นคนดีมีศีลธรรม
ค่ะ
หากินหาอยากคบพี่คบน้องไปจังซี่แล้ว
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณพ่อนี่มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ก็มีซ้ำนี่แหล้วลูกเอ้ยเพราะว่าพ่อกับพระเณรซ้ำนี่
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อตาบหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางั
คร บ
ตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะนี่ก็คือความฝันต่องวดของพ่อตาบเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆกับความฝันของพ่อตาบกันทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อตาบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปใส่เบ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมไปใส่เบ็ดอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเนาะค่ะกลับมาเพิ่นก็มานอนเพิ่นก็ฝันว่าผู้หญิงนี่สามคนมานั่งเว้าอยู่ทางหลังมาคุยกันอยู่ทางหลังเนาะค่ะกะได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่เนาะค่ะ กะ ตัวเลขของเพิ่นก็304เนาะค่ะท่านผู้ชม304 04 40เนาะค่ะ16ตุลา2566กะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เฮ่ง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 กับตัวเลขของ พ่อตาบเนาะค่ะกับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับเจข้ามสามตัวเต็งนำเนาะค่ะกะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ